เงินค่าขายภาพ Shutterstock ผมเข้าแล้วเนาะ จริงๆผมบอกว่าผมเนี่ย จะรอนะครับ จะรอของ Adobe ก่อนแต่ว่า Adobe ช้ามากก็เลย กด ของ Shutter ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นานหน่อยเนาะ เน็ตไม่เน็ตช้านะฮะ อันนี้มันเหลือ 0.00 USD นะครับ เพราะว่าเบิกไปแล้วเห็นไหมล่าสุด ผมกดเบิกวันที่ 7 ธันวาเนาะ ก็คือเมื่อวานเงินเข้าเร็ว เงินเข้าเร็วมากนะครับ เหรียญพันอีกแล้ว นะครับ 80.47 เหรียญนะครับ ก็ประมาณ 2,700 กว่าบาท แล้วก็พอมาวันนี้เงินก็เข้าเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูเนาะ อันนี้นะครับผม นี่ก็คือ 2,767.99 บาทนะครับ